เคยเป็นไหม รู้สึกขัดใจลึกๆ ว่ายังทำได้ไม่ดีพอ พรุ่งนี้ต้องทำได้ดีกว่าวันนี้ให้ได้ หรือไม่ก็รู้สึกว่าคุณสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ ยังจะทำให้ดีได้ขึ้นไปอีกแน่นอน คุณถึงไม่ยอมหยุดพัฒนาตัวเองเลย เอาว่าเพื่อสร้างความมั่นใจว่าคุณมาถูกทางแล้ว พอดแคสต์นี้มีคำตอบค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ ไม่รู้เป็นเหมือนกันไหม รู้สึกอยากจะดีขึ้นในทุกๆวัน พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ มีแนวคิดอะไรคล้ายๆแบบนี้ ถ้าใช่ล่ะก็ยินดีด้วย คุณกำลังจะกลายไปเป็นคนสำคัญของสังคม และอาจได้เป็นเรี่ยวแรงที่ยิ่งใหญ่ต่อไปของประเทศชาติของเราเลยก็ได้ คนแบบคุณ คนที่พร้อมจะแก้ไข ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น คือคนที่รักตัวเองและเข้าใจความจริงที่ว่าหากคุณหยุดเดินในขณะที่คนอื่นกำลังเดินหน้า มันไม่ต่างอะไรกับการที่คุณก้าวเดินถอยหลังนั่นเอง ดังนั้นถูกแล้วกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ รักในการพัฒนาตัวเอง รักในความก้าวหน้า จงสนุกกับมันให้เต็มที่ แล้วคุณจะไม่เคยรู้สึกเหนื่อยที่จะต้องพยายามใดๆเลย เพราะคุณรู้ดีว่าคุณแค่กำลังสนุกกับการใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกก็แค่นั้นเองมาดูเหตุผลสนับสนุนเพื่อสร้างความมั่นใจให้คุณขึ้นไปอีก เอาหลักๆสัก 5 ข้อกันดูดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเราไม่ควรหยุดพัฒนาตัวเองกันค่ะ ข้อ 1 อยากมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น กลับมาสู่เรื่องเบสิกพื้นฐานของชีวิตกันก่อนเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องเงิน ถ้าเป็นพนักงานทั่วไป ใครบ้างไม่อยากได้เงินเดือนเพิ่ม ใครบ้างอยากทำงานหนัก ทำงานอย่างทุ่มเท เพื่อเงินเดือนเท่าเดิม ก็คงไม่มีหรอกนะ ก็เพราะเจ้าเงินเดือนที่จะเพิ่มขึ้นนี่ล่ะ ที่เป็นเหตุผลให้คุณต้องเก่งขึ้น ต้องไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาตัวเอง ด้วยการมองตัวเองเป็นแค่น้ำครึ่งแก้วตลอดชีวิต แล้วคุณต้องหมั่นคอยหาน้ำเติมใส่แก้วของคุณเข้าไว้ เรียนรู้ให้ต่อเนื่อง แล้วคุณจะเจอสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในที่สุด ข้อ 2 อยากรู้ศักยภาพของตัวเอง มนุษย์เป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดบนโลกใบนี้ เราไม่มีขีดจำกัดทางความสามารถ เราปรับตัวได้ เราศึกษาค้นคว้าวิวัฒนาการใหม่ๆได้ไม่หยุดหย่อน และเมื่อไหร่ที่เราเจอวิกฤต เราก็จะดิ้นรนจนค้นเจอทางออกจนได้ นี่ล่ะ เรื่องของการพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเอง ทุกคนสามารถยกระดับความสามารถขึ้นไปได้เรื่อยๆ คุณชอบการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง เพราะคุณอยากทดสอบขีดความสามารถของตัวเอง ยิ่งยาก ยิ่งสนุก ยิ่งรู้มาก ยิ่งมั่นใจในตัวเองยังไงล่ะ ข้อ 3 อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจ คงหนีไม่พ้นข้อนี้แน่นอน คุณกำลังทำเพื่อพ่อแม่ คุณอยากทำชีวิตให้ดีให้ก้าวหน้า คุณพยายามพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ดีขึ้น เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเพื่อหาเงินทองให้ได้เพิ่มมากขึ้น คุณชอบตัวเองยามที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ คุณรู้ว่าความสุขของพวกท่านคือความสุขของคุณ คนที่คุณรักมีความภาคภูมิใจมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งเข้าใกล้เส้นชัยมากขึ้นเท่านั้น ข้อ 4 ไม่อยากรู้สึกผิดทีหลัง หนึ่งในเหตุผลหลักที่สำคัญอีกอันคือการต้องมารู้สึกผิดเอาในตอนหลังกับคำว่า ถ้าหากฉันพยายามมากกว่านี้ล่ะ หรือถ้าวันนั้นไม่ยอมแพ้มันจะเป็นยังไงนะ นี่ล่ะ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆที่ทิ่มแทงใจคุณด้วยคำถามไม่จบไม่สิ้น คุณไม่อยากรู้สึกแบบนี้วันหนึ่งให้หลัง ถ้าวันนี้คุณไม่พยายามมากพอ คุณไม่ดิ้นรนให้ตัวเองอยู่รอดได้เต็มที่เท่าที่ควร ความรู้สึกผิดที่ไม่ทุ่มเทกับชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งที่ควรจะทำ อาจจะทำให้คุณต้องอยู่กับความสงสัยไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ ข้อ 5 อยากเป็นที่ยอมรับ และสุดท้าย สิ่งที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องการไม่ต่างกันก็คือการเป็นที่ยอมรับ การรู้สึกถึงการมีตัวตนของคุณอยู่บนโลกใบนี้ คุณอยากเป็นใครสักคนที่คนอื่นรู้จัก ให้การยอมรับในด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ว่าความสามารถในการทำงาน ความสามารถในการเรียน หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสำคัญ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม รู้สึกว่าสังคมให้เกียรติและยอมรับว่าคุณเก่ง คุณดี มีความสามารถ หากเราได้เป็นที่ยอมรับในสังคมแล้ว เราก็จะมีความสุขในความสำเร็จที่ได้พยายามมา มีความมั่นใจ และต่อไปอาจมีโอกาสดีๆเข้ามาอีกมากมาย นี่แหละทำไมใครๆถึงอยากเป็นที่ยอมรับ ใครๆก็อยากรู้สึกดีกับตัวเองกันน่ะ และนี่ล่ะ 5 เหตุผลใหญ่ๆ ว่าทำไมเราทุกคนควรต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ทำไมเราต้องใส่ใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่องอยู่เป็นประจำ เพราะไม่ว่าเหตุผลข้อใดก็ตามที่กล่าวมา หรือจะทุกข้อก็ตามที มันกำลังสร้างให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้น มีความสุขกับชีวิตที่เลือกมากขึ้นในทุกวัน และความสำเร็จที่คุณวาดหวังไว้ก็อยู่ใกล้แค่มือเอื้อมหยิบแล้วล่ะ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ง่ายขึ้นอีกเยอะเลย เป็นกำลังใจให้ทุกก้าวที่คุณกำลังพยายามนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแขก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ